อ่านการ์ตูนสนุกก่อนใครได้ที่ mangakimi.com คงจะทำได้ดีสินะ ไว้ใจได้เลยแหละครับ ผมน่ะดูคนเก่งนะ แล้วทำไมคุณถึงไล่คนออกเยอะขนาดนั้นล่ะคะ พอดีผมไม่มีความอดทนที่จะอดกลั้นกับอะไรโง่ๆนะ แล้วช่วงนี้เจ็บปวดตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ มีอาการปวดหัวบ้างเป็นประจำทุกวัน ถ้าดื่มนมก็จะปวดท้อง ลิเช่ควรจ่ายยายังไงถึงจะเหมาะสมหรอ ดูจากอาการแล้วก็บันทึกการตรวจรักษาในช่วงที่ผ่านมาแล้ว ดูเหมือนว่าสาเหตุจะมาจากความเย็นในร่างกายนะคะ ถ้านำหญ้าไอโอซิสและรากเดรอนมาต้มให้เป็นยา เหมือนกับที่ท่านไว้เขาสั่งจ่ายในเวลาปกติ ก็น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ ท่านต้องหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนมให้มากที่สุด และในกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็สั่งจ่ายกลีบดอกเจรอนเพิ่มก็พอแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าทำอย่างนั้นแล้วยังไม่หายปวดหัวล่ะ ฉันก็จะใช้วิธีรักษาแบบเอสตาแคโรโรนีค่ะ ว้าว แล้วคุณชายเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ ผมสบายดีครับ ท่านยังดูแลเรื่องปริมาณอาหารและการออกกำลังกายเป็นอย่างดีอยู่ใช่ไหมครับ ครับ เฮ้ย โกหก ลิเช่ ถ้าหากคุณชายเกิดหมดสติขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอจะทำยังไงหรอ ถึงจะแตกต่างกันไปตามอาการของโรค แต่ฉันจะทำตามแนวทางพื้นฐานที่มีอยู่ในตำราการแพทย์ของเจเวรอน และติดต่อหาท่านไว้เขาทันทีค่ะ เพราะยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะคะ ท่านดัชเชตคุณชาย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะให้ลิเช่เป็นคนตรวจรักษาไปสักระยะ หากรู้สึกไม่สบายตรงไหน ขอให้เรียกเด็กคนนี้ทันทีเลยนะครับ ว่าไงนะ นี่คุณจะมอบการตรวจสอบรักษาให้กับผู้ช่วยอายุ 13 ปี ที่เพิ่งมาอยู่ได้แค่ 3 วันอย่างนั้นหรอคะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะคอยเฝ้าดูจนกว่าท่านจะไว้วางใจเธอเองครับ ถ้าหากฝีมือของเธอได้รับการรับรองแล้ว ผมก็ว่าจะไปที่เขตอีเวียแล้วค่อยกลับมานะครับ อีเวียมันอยู่ไกลมากเลยนี่นะ เขาจะไปตามหาลูกสาวอย่างนั้นหรอ เฮ้ย ถ้าคุณต้องไปเพื่อยืนยันความเป็นพ่อลูกแท้ๆ ฉันก็คงรั้งไว้ไม่ได้สินะคะ แต่การดำเนินการที่กระทันหันแบบนี้ จะให้ฉันเข้าใจก็คงจะยากอยู่หรอก ถ้าดูกันไปสักพัก แล้วท่านยังไม่ไว้วางใจเธอจริงๆ ก็ค่อยบอกผมก็ได้นะครับ ผมจะอยู่ที่นี่ต่อนานเท่าที่ท่านต้องการเลยล่ะครับ ท่านดาเช่ ฉันจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นเองค่ะ ว่าฉันเป็นหมอที่ไว้ใจได้ ฉันจะลองไปคิดดูก่อนก็แล้วกัน วันนี้กลับไปกันก่อนเถอะ ที่เธอบอกว่าท่านไวเคาเฟรเมนถูกใจเธอก็คงจะจริงสินะ หืม แน่นอนสิคะ ก็ฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันไม่ได้โกหกท่านหรอกค่ะ <laughs> คล้ายดัชเชสจริงๆเลยฮะ พวกท่านดูป่วยด้วยกันทั้งคู่ แต่กลับงดงามมาก อะไรแบบนี้ถือเป็นความงดงามจากโรคอย่างนั้นเหรอ จริงสิ ฉันได้ยินมาว่ามีการติดกริ่งให้เชื่อมต่อจากห้องของท่านเออฮาน แล้วก็นายหญิงมาที่ห้องของฉันด้วยล่ะค่ะ จริงเหรอ ถ้าไม่สบายตรงไหนก็เรียกฉันได้เลยนะคะ ฉันจะวิ่งไปในทันทีเลยล่ะค่ะ <laughs> เข้าใจแล้ว เมื่อกี้พอดีท่านแม่ของฉันน่ะเป็นคนขี้ระแวงเกินไปหน่อยนะ แต่ท่านไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกนะ ท่านก็เคยพูดแบบนั้นกับฉันเหมือนกัน แหม เป็นคนขี้ระแวงก็ดีกว่าไม่ระแวงเลยนะคะ ท้ายที่สุดท่านก็น่าจะยอมรับฉันอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เพราะเธอเป็นหมอที่ยอดเยี่ยมอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นฉันจะคอยจับตาดูก็แล้วกันนะว่าเรื่องนั้นมันจริงหรือเปล่า ฉันต้องขุนเขาให้แข็งแรงให้ได้เลยล่ะ ท่านเออฮาน ทานมื้อเย็นวันนี้ให้หมดด้วยนะคะ สัญญานะคะ เฮ้ย ต้องทำยังไงถึงจะได้ใช้ห้องวิจัยของไวท์เคาเฟรเมน โอ้ย เขาบอกว่าจะไปที่อีเวียเพื่อตามหาลูกสาวใช่ไหมนะ การตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริง ถ้างั้นฉันลองพัฒนาสิ่งนั้นขึ้นมาดูดีไหมนะ ราวๆ6 ปีหลังจากนี้จะมีวิธีการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงวิธีใหม่ออกมา ซึ่งจะลดขั้นตอนจากการตรวจสอบจาก10ให้เหลือ7ขั้นตอนทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาได้อย่างรวดเร็วประมาณ3วัน ถึงฉันจะเคยเห็นแค่ในหนังสือพิมพ์และยังไม่เคยได้ลองทำมันด้วยตัวเองเลย แต่ฉันก็จำส่วนประกอบสำคัญได้ เป็นการผสมผสานกันของหญ้าเอฟรอนและรากซิลิดาใช่ไหมนะ ฉันนะอาจจะทำสำเร็จก็ได้ ถ้าหากฉันทำโครงร่างขึ้นมาคร่าวๆ ก่อนที่ไวท์เคาเฟโรเมนจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะก็ เขาก็น่าจะยอมให้ฉันใช้ห้องวิจัยของเขาเพื่อทำการพัฒนาใช่ไหมนะ อ๋อ เกือบจะเสร็จแล้วแท้ๆ มันติดปัญหาตรงไหนกันล่ะเนี่ย สัญญาณเรียกสีแดงก็คือ ท่านดัชเชส ท่านดัชเชส ต้องทำการรักษาฉุกเฉินเดี๋ยวนี้เลย รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ ในกรณีแบบนี้การเติมพลังเวทเข้าไปโดยตรงจะได้ผลเร็วกว่านะคะ ถึงจะแค่ชั่วคราวก็เถอะที่ท่านไว้เขาเฟโรเมนไม่ได้รักษาให้ถึงขนาดนี้ก็คงเพราะท่านเป็นผู้ชายนะคะ ขอบใจนะ ร่างกายของท่านเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากอาการปวดหัวก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วล่ะ ท่านมีอาการเจ็บจี๊ดๆหรือว่าปวดหัวข้างขวาเหมือนทุกทีหรอคะ เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง มันเขียนอยู่ในบันทึกการตรวจสอบการรักษานะคะ ฉันปวดแบบจี๊ดๆนะ ถ้างั้นก็ทานยานี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ มันเป็นยาที่มีสรรพคุณแก้อาการปวดนะคะ ฮะ ไม่ไปหรอ ฉันจะจับมือท่านเอาไว้จนกว่าท่านจะหลับเองนะคะ มันเป็นวิธีการรักษาที่มีผลเรื่องการนอนหลับด้วยนะคะ นานแล้วสินะที่ไม่ได้มีใครสักคนจับมือฉันไว้ตอนนอนน่ะ ส่วนฉันก็เพิ่งครั้งแรกเลยล่ะค่ะ อะไรหรอ การอยู่ในห้องของใครสักคนโดยจับมือของคนคนนั้นเอาไว้แล้วรอจนกว่าเขาจะหลับนะคะ เพราะว่าฉันเติบโตขึ้นมาในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ลิเช่เธอไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่หรอ ค่ะถ้าฉันมีครอบครัวบางทีฉันอาจจะได้มีช่วงเวลาแบบนี้บ่อยๆก็ได้นะคะ ขอบใจนะวันนี้ฉันคงนอนหลับได้อย่างเต็มที่เลยล่ะ <laughs> ราตรีสวัสดิ์ค่ะท่านดัชเชส คุณหนู คุณหนูคะ นายหญิงบอกว่าขอบคุณและส่งเค้กมาให้เป็นของขวัญด้วยนะคะ แต่ว่า ว้าวปริมาณเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ท่านบอกว่าหากรสชาติไม่ถูกปากก็ให้ส่งคืนไปยังห้องครัวทันทีเลยล่ะค่ะแถมยังบอกว่าจะไล่หัวหน้าของคนครัวออกด้วย ไม่ได้นะคะ เอ๊ะ ต้องขอบคุณเธอถึงทำให้ฉันหลับได้อย่างเต็มที่ทำให้เช้าวันนี้รู้สึกสดชื่นมากเลยล่ะ ถึงจะเล็กน้อยแต่ฉันได้ยินมาว่าเธอชอบทานขนมหวานก็เลยเตรียมมาให้ฉันจะเชิญคนครัวอันดับหนึ่งด้านขนมหวานมาจากพระราชวังเพราะงั้นเธอช่วยรอหน่อยนะ ขอให้เป็นวันที่ดี <laughs> ก็รู้สึกขอบคุณอยู่หรอกทำยังไงดีล่ะปริมาณมันมากเกินไปที่จะกินคนเดียวหมดนะ เอ๊ะ ท่านแม่ส่งเค้กให้เธออย่างนั้นหรอ ค่ะ เมื่อคืนฉันก็ช่วยให้ท่านได้หลับอย่างเต็มที่ เธอทำยังไงหรอ ทำไมคะ เฮ้ย ก็ตอนกลางคืนฉันก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน เรื่องนั้นก็คงเป็นเพราะท่านไม่ค่อยขยับตัว แล้วก็ไม่ได้เจอแสงแดดนะสิคะ แต่ว่า ถ้างั้นให้ฉันช่วยให้ท่านหลับสบายในคืนนี้ดีไหมล่ะคะ แต่พรุ่งนี้ท่านต้องไปเดินเล่นเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ เข้าใจแล้ว ช่วยส่งมือมาหน่อยได้ไหมคะ เฮ้อ มือมาทำไมหรอ ท่านเออฮานไม่ปวดหัวหรอคะ ไม่สิ ท่านไข้ขึ้นขนาดนี้ทำไมถึงไม่บอกกันเลยล่ะคะ ท่านแม่เคยบอกไว้ จะแสดงภาพลักษณ์ที่อ่อนแอให้คนอื่นเห็นไม่ได้ ท่านไม่ได้ดูอ่อนแอเลยสักนิดเดียวนะคะ ทั้งที่ฉันเคยคิดว่าแค่ดูสีหน้าก็คงจะรู้แท้ๆ แต่นี่เขาป่วยขนาดนี้เลยเหรอ ท่านแสดงด้านนั้นให้ฉันเห็นบ้างก็ได้นะคะ ไปนอนที่เตียงก่อนเถอะค่ะ นอนรอสักครู่นะคะ ในนี้น่าจะมียาอยู่นะคะ ตื่นแล้วเหรอคะ ลิเช่ เธอรู้สาเหตุไหมว่าฉันทำไมถึงป่วย ถ้าจะให้พูดตามตรง ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะมันเป็นโรคที่ไม่มีชื่อ ต่างกับท่านดัชเชสนะคะ งั้นสินะ ป่วยแค่นี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เธอกลับไปเลยก็ได้ ไม่ไปค่ะ เราท่านก็ไม่ได้ดีขึ้นด้วย ท่านแค่เคยชินกับมันก็เท่านั้นเอง ถ้าท่านเคยชินกับโรคเมื่อไหร่ ร่างกายก็จะค่อยๆแย่ลงนะคะ ถึงยังไงมันก็รักษาไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ ทำไมจะรักษาไม่ได้กันล่ะคะ ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด และทำให้ท่านดีขึ้นให้ได้เลยล่ะค่ะ ฉันเป็นหมอที่มีฝีมือจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านเออฮานก็เชื่อใจฉัน และทำตามฉันด้วยเถอะนะคะ ความรู้สึกปวดหายไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะลิเช่ ขอบคุณนะ ฉันดีขึ้นมากๆเลยก็เพราะเธอนะ <laughs> แน่นอนสิคะ ก็ใครเป็นคนรักษากันล่ะ ไม่เพลียเหรอ อยู่เฝ้าไข้ฉันทั้งคืนเลยนี่นะ <laughs> แค่นั้นไม่สะเทือนหรอกคะ ถ้างั้นวันนี้เราไปทำกิจกรรมกันด้านนอกกันสักเล็กน้อย ตามที่สัญญาไว้ดีไหมคะ เรื่องนั้นน่ะ อ๋อ พอลองมาคิดๆดูแล้ว ก็เหมือนจะเพลียอยู่นะคะ ทั้งที่คอยใส่ยาสมุนไพรแล้วก็เปลี่ยนผ้าชุบน้ำให้ท่านแท้ๆแล้วถ้าพลังเวทดูเหมือนจะพลุ่งพล่านขึ้นมา ก็ต้องทำให้สงบลงอีกแถมตอนที่ท่านดูเหมือนจะฝันร้าย ฉันก็ถึงกับช่วยจับมือท่านเอาไว้ ฉันจะทำ <laughs> จริงๆใช่ไหมคะ ก็จะทำแบบนั้นเพื่อฉันนี่นะ แล้วฉันก็ไม่อยากให้ลีเช่ต้องมาลำบากเพราะฉันอีกนะ งั้นหรอคะ พูดจาน่ารักเหมือนกันฮะ ต่อให้ฉันไม่อยู่เฝ้าไข้ทั้งคืนก็ยังมีวิธีที่ท่านสามารถนอนหลับได้อย่างเต็มที่อยู่ด้วยนะคะ ยังไงหรอ ท่านจะเชื่อฟังคำพูดทุกอย่างของฉันหรือเปล่าล่ะคะ จริงนะคะ สัญญามาก่อน เข้าใจแล้ว แค่ชั่วคราวนะ <laughs> ถ้าถามว่าวิธีนั้นคืออะไรแล้วล่ะก็ ท่านอาหาร วิ่งสิคะ วิ่งอีก อีกรอบค่ะ ตอนท่านวิ่ง ท่านดูเท่มากๆเลยนะคะ หือ เท่ <laughs> นี่เมื่อตั้งใจออกกำลังกายแล้ว ปริมาณการกินก็คงจะเพิ่มขึ้นด้วยสินะ ก็การกินและการนอนเยอะๆ ในวัยเจริญเติบโตนั้นมันสำคัญนี่นะ วิ่งต่ออีกสัก2 รอบนะคะ เราไปทานมื้อเย็นกันค่ะ ท่านเออฮานทานให้เยอะๆเลยนะคะ หมดนี้เลยเหรอ ท่านต้องรับสารอาหารที่เพียงพอเข้าไปให้เท่ากับที่ท่านเคลื่อนไหวสิคะ เข้าใจแล้ว <laughs> เหมือนดูแลพวกพี่ๆน้องๆที่สถานรับเลี้ยงเด็กเลยฮะ ถ้าทานหมดแล้วพวกเราไปอ่านหนังสือกันเถอะนะคะ หนังสือเหรอ ใช่ค่ะ ท่านต้องเริ่มเรียนหนังสืออีกครั้ง แล้วถ้าระหว่างที่ท่านอ่านอยู่ ท่านรู้สึกเหมือนจะหลับขึ้นมา ก็บอกฉันนะคะ ท่านเออฮานไม่ง่วงเลยหรอคะ ฉันคิดว่าถ้าเอาหนังสือยากๆให้เขาที่เพิ่งออกกำลังกายมาอ่านและกำลังอิ่มอยู่นานๆก็อาจจะหลับเป็นตายแล้วซะอีก ฉันไม่ได้อ่านมันมานานนะก็เลยรู้สึกสนุกนะ เฮ้ยนี่เขาทำแบบนั้นกับเด็กที่ชอบหนังสือมากขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยไอ้คนชั่วร้ายนั่น แต่ยังไงตอนนี้ท่านก็ต้องนอนแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะช่วยทำให้ท่านหลับเองค่ะ หากหลับตาแบบนี้ท่านก็จะหลับไปเลยนะคะ แบบนั้นไม่ลำบากเลยใช่หรอฮะตรงนี้ก็ออกจะกว้างขวางมานอนด้วยกันไหมล่ะเธอเองก็น่าจะเพลียเหมือนกันไม่ใช่หรือไง ถึงจะเป็นการเสนอที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษก็เถอะแต่จะให้ไปนอนข้างกันบนเตียงมันก็เกินไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะฉันแค่จะรอดูท่านเออฮานให้หลับแล้วก็ค่อยกลับนะคะ เข้าใจแล้ว แอบเพลียอยู่นิดๆฮะ ชว่าไปแล้ววันนี้ฉันตื่นตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็มัวแต่วิจัยเรื่องการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงจนไม่ได้นอนเลยนี่นะ เช่ ลิเช่ ฉันนอนอยู่บนเตียงด้วยหรอกเหรอ อุ่นจัง เอ๊ะ มือผู้ชายนี่ ใครกันนะ นี่ฉันกำลังฝันอยู่อย่างนั้นเหรอ ลิเช่เธอเคยบอกว่าจะไม่พูดโกหกหรืออะไรแบบนั้นกับฉันใช่ไหม แล้วเธอบอกว่าในบรรดาคนรอบตัวฉันเธอเป็นคนที่ฉลาดและซื่อตรงที่สุด แล้วก็เป็นเพียงคนเดียวที่ทำเพื่อฉันด้วยนี่นะ ฉันมองดูฉันยังคิดว่าที่เธอพูดมามันถูกต้องเสมอเลย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอเป็นแบบนั้น หลุดมือไปได้ยังไงกัน ทั้งที่ฉันก็ไม่ใช่คนโง่นะ เขาเป็นใครกันแน่นะ ทั้งที่ฉันอยากจะมองหน้าเขา แต่ร่างกายมันไม่ยอมขยับเลย เอ๋ ฝันไปอย่างนั้นหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ